ไปเฮ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้องสวัสดี
ท่านผู้ชมบ่
ท่านผู้ชมเอ้ยเฮ็ดมันสิไปบาดนี้น้ำก็น้ำบ่ไหล
เอฟ ซี ที่ฮักแพง สู่ผู้สู่คนทางไทยนางทางในประเทศต่างประเทศพี่น้อง
พุ่นน่ะกกกล้วยห้าวพานี่
มาตัดข้างเลย
มื้อนี้ก็เป็นมื้อลอย
ไปทางนั้นน้ำใน
อันนี้เลยพุ่นน่ะพุ่น
กระทง
อืม
เขาเจ้าก็ลงทุนขนาดเนาะป้า
โอ้ยแล้ว
กล้วยลำบักใหญ่
แต่ละปีคือลูกอีวินยิบปีนี้มันคือบ่เห็นวะ
สบายดีพี่น้อง
มาม่าแม่จิตา
ตัดก่อน
ร้องเพลง
ป้าดำสาวเอื้อยป้าเทนสิไปลอยกระทง
เอาลอยที่เคยขอกระลอยกระทง
อืมบ่
ลอยลอยกระทง
เล็บเจ้าของกับตัดเอาเบิร์ดอะไรได้
อันนี้มันมื้อลอยกระทงแบบ
อืม
อันทั้งไทยทั้งลาวเลยแม่นบ่
แม่น
เอา
อืม
ที่จริงนะของไทยแต่ว่าลาวเขาอัน
เสียไปใช่เลย
ลาวเราก็เอามา
เข้ามา
ลาวเราก็นำเข้าปกติลาวเราสิลอย
ซาอยู่
เอาไปเสียไปเลยเรื่อย
ช่วงออกพรรษาเนาะ
ผมจากตาลาน
ปกติลาวบ่
เอา
ช้า
บ่ค่อยมีดอกงานลอยกระทงเนาะ
แม่น
กับข้าวดาวหั่นน่ะ
อือบ่มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแล้วทางไทยเพิ่นเจ็ดมื้อเจ็ดคืนทางลาวเราซาวมื้อซาวคืน
บ่มี ลาวมีแต่ข้าวดาว แล้วก็ได้
<laughs> เข้าดาวบ่ตัดเล็บลงไปให้มันเป็นหยังปะ
จักเลยเขาว่าให้ตัดเล็บใส่ตัดบ่ได้ก็เสียบ่น่ะเล็บนั่นก็โอ้ยมันก็จะเบิดหานี่บ่แหละ
<laughs> แล้วก็เอาเงินเอาเงินใส่นำบ่
เออ เงินใส่น้
เออคันนั้นน่ะกระทงอาจสิบ่ไปฮอดไสคันคืออยู่ <laughs> เคยไปลอยอยู่ฝั่งไทยเด็กน้อยรอโลด
ำเอาเอามันสิมันสิ
อีหยังวะ
พอแต่วิดมือเขาก็เอาโลดอันนี้ก็เป็นมื้อ
ฮอดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ลอยกระทงพี่น้องประมาณส่ำมืดส่ำนี้เขาเริ่มลอยแล้วเดะคันแม่นแบบว่าอยู่แถวหม้องท่องเที่ยวน่ะ
จักตัดแนวใดตัดเลขใส่
โดยโดยโดย
โอ้ย
ดูดูดู
น้ำบ่ทันละอาบบ่ล้างให้มันสะอาดก่อนแต่ว่าจะมาตัดตัด
โอ้ยล้างสะอาดสะอ้างมาพอแห้งเรียบร้อยเอ้ย
อืม
อันนี้บ่ชุดประดามสิไปลอยน่ะ
ป้าพะอาบน้ำซะ
<laughs> บ่ก็แล้ว
ตัดออกเบิดเวิ้งนี่แหละ
ป้าฮักมาแต่บ้าน
อืม
จะจมทำไม
โอ้ยจักสิตัดตัวได้ผมก็ได้
ตัดเอามาหานิ้วได้
เสียดาย
ฮะ
เล็บนะ
ก็เราตัดหมดซาวนิ้ว
เองฮักก็ได้ชองเฮ้ยจ้ะ
กันละเล็บมือแล้วก็เล็บตีน
กูว่ากูบ่ได้อาบน้ำกูมาตัดเล็บนี่ครับเบิ่ง
ไผสิเอาเล็บตีนจักเถื่อ
บ่
โอ้ยมึงตักไปทงให้กูแล้ว
ว่าตักเองโลดไอ้ต้องก็ตักกระถั่วไว้เองไว้เองเจ้าน่ะก็ตักเอา
ใส่จักนิ้วก็ตัดหานิ้วเลยบอก
ไอ้อุ่นแล้ว
อิหยังเจ้าเอ้ย
ตัดหานิ้วเลยบอกเล็บนูคุณตัดไป
เออก็น่าใส่แต่ประดูได้ความสวย
วางบดุ
ความขี้เดียดจังไห้
ลงก็ตัดขาดนิ้ว
ตัดออกมาห้ามซะเนี่ย
เว้าก็บ่เป็น
ห้าม
มันบ่ให้ตัดเด้อค่ะบ่นอน
ห้ามตัดไปลูก
มาลาแม่ตัดเล็บไปล่ะ
ตัดผมน้ำหน่อยหนึ่ง
ตัดตัดผมก็ได้
เด้มีตัดอยู่นำ
มาลามา
เขาเอื้อยนั่นคือว่า
เอาใส่ห้องอีปะให้ปะลอยเอาเงินมาใส่เด้อ
ผู้ของอีป้าตัวผู้
เนี่ยตกใส่เลย
ห้องอีปะก็ได้
ตัวดอกดาวเรืองหลายๆของป้าดำน่ะดอกหยังดอกบานค่ำบ่เขาเอิ้นน่ะ
บานเทียน
ดอกบานที่
แต่ว่าเป็นดอก
ลำปี
ดอกจำปี
ดอกยัง
หายไปย่านโลกค่ะหายเจ็บหายไข้หายขี้มูกหายน้ำลายทุย
ดอกจำปี ระวังวังเด้อถึกมือมันเด้อ เฮ็ดแม่บายหัวแล้วก็
อืมตึงตึง
ตีงแล้วนะ
อืม
ผมก็ยังสั้นๆซะ
เอาทางล่างมัน
ทั้งหลังนะเออทั้งนั้นแล้วมันสิตัดได้นะ
อย่าถึงมัน
จับมันนะอย่ามันยังวะ
ให้ป้าตัดซะ
ตัวน้อยๆ
เบิร์ดนะถูก
ตัดได้อยู่บ่มื้อนี้วันศีล
ถูกในเบิร์ดยังประดับ
โอ้ย
มันเป็นชิ้นนะ
ให้เจ็บให้ไข่ให้พยาธิโรคค่าทำเด้อ
อ๋อ
อ่ะ
มันมีผมหลาน
ให้เจ็บให้ไข่ให้พยาธิโรคค่ะ
มันนี่บ่
เที่ยง
ไข่วัดไข่ไอ้กระไปกระกระทง
เที่ยง
เพียงสาธ
เพียงลิง
ขอให้พอบรับบริหายไปน้ำ
ุ
อืม
กระโทงเด้อ
สาธุ
ยังนวลได้
โอนเที่ย
โอ้ยบัด
อืม
บัดจูดพุ่นจังอธิษฐาน
มึงน่ะบัดนี้ เอ อไอ้ร้านนอกบ่ได้ไป
เอาลูกก็ไปน้ำอธิษฐานอีกเฮ้ย
ยังบ่ทันได้จูดเทียนยังบ่ได้จูดธูปเลย
บอ
เออพูดกันไปทานมาปิ้งสิ่งมากินข้าวไป
อธิษฐานเลย
พูดกับจุดธูปจุดเทียนอันนี้กับตัดไฟกับอันนี้
ปรามตัดเสร็จแล้วเบิดและบ่นี่นะ
หากระตัดตะเล็บเมื่อก่อน
ผมนี่จ้ะ
เมื่อกินข้าวก่อน
นะสระผมก่อน
มาเพิ่นลืมช้า
โอ้ยอ้ายไว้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 
มัน
อ่าย่างไปเลยเออย่างไปเลย
อย่าตากแล้วตากหมักลำไยเขานี่
ตัดมาตัดเห็นยังจ้ะ
ธูปสามดอกป้าเทียนบ้านเฮามันคือยาวแท้
เทียนอันนั้นได้นี่นะ
แม่อะไร
เทียนยังเอ่ยเทียนหม้องอัน
บ่มี
เทียนแกะ
แทกนะ แล้วมาตัดเอาบ่
โอ้ย ยังมาดิขึ้น
อืมมันมีอยู่แล้ว
เออ เออมันมีแบบนี้ก็มีบ่
แบบหน่อย
เอา
เออ
ขนาดค่ะ
เออโทรศัพท์
มันก็เคยเห็น ยาวดิโอ้ยมันสิหมุนมันสิหมุนเด้เอาคนออกเอาคนออก
ข้าวปิ้งเนี่ยเดี๋ยวกินข้าว
มีดอกพุทธรักษานำ
เฮ้ยยกไปเฮ้ย เฮ้ย
ยกไปใช้บัดนี้ ยกขึ้นไปพุ มันบ่มีหม้องไว้ หยังลูก หำก็อยากไปบ่ อยากไปหรืออยากสระ
เอาไปไปป่านี่มึงเอาป่าตู้ไว้
มันล่มลูกเราไปบ่ได้
มามาพ่อสิเอาไปเชื่องก่อน
อยากหลับบาดนี้เจ้าเอ้ยเบิดฤทธิ์บ่ไอ้เติ้น <coughs> หึ กว่าสิหลับหลับง่ายง่าย คนขี้ดื้อ